สวัสดีค่ะ คุณยายขอเม้าส์นะคะ วันนี้จะขอมาคุยกับเพื่อนๆในหัวข้อที่ใกล้ตัวมากๆนะคะ ต้องอยู่นอร์เวย์มากี่ปี ถึงจะมีสิทธิ์ในการยื่นขอใบอนุญาตพำนักอาศัยถาวรได้ บางคนก็บอก 5 ปี บางคนก็บอก 3 ปี แต่คำตอบที่ให้ในวันนี้เป็นข้อมูลนะวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2021 เท่านั้นนะ ถ้าเพื่อนๆนะคะจะไปยื่นขอใบอนุญาตพำนักอาศัยถาวรในอนาคต แนะนำเลยว่าคุณต้องเช็คข้อมูลใหม่ทุกครั้ง ในเว็บ udi.no และที่โชว์ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อตรงจุดเลยคือเกี่ยวกับระยะเวลาการพำนักอาศัยในนอร์เวย์ว่ากี่ปี คุณถึงจะมีสิทธิ์ยื่นขอใบอนุญาตพำนักอาศัยถาวรได้ จะมี 2 กลุ่มค่ะ มีทั้งกลุ่ม 5 ปีและกลุ่ม 3 ปีนะคะ วันนี้เราจะได้มาดูกันว่าเราคนไทยที่รวมครอบครัวกับคนนอร์สไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานหรือการอยู่กินฉันสามีภรรยา เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ คุณต้องรู้พื้นฐานของคุณก่อนว่า ใบอนุญาตพำนักอาศัยชั่วคราวที่คุณถืออยู่ณตอนนี้มันมีมาจากเหตุผลอะไรนะคะ มีเงื่อนไขอะไร เพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าเราต้องอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ วันนี้ขอเน้นเฉพาะกลุ่มคนที่รวมครอบครัวกับคนนอสนะ หรือกลุ่มคนที่รวมครอบครัวกับพลเมืองในกลุ่มนอร์ดิก ข้อบังคับของ UDI บอกว่าคุณอยู่ที่นอร์เวย์มาแค่ 3 ปีเท่านั้นค่ะ เราพูดถึงกลุ่มพลเมืองในกลุ่มนอร์ดิก คือชาวสวีเดน ชาวเดนมาร์ก ชาวไอซ์แลนด์ และก็ชาวฟินแลนด์นะคะ รวมถึงคนไทยที่รวมครอบครัวนะคะกับพลเมืองในกลุ่มนอร์ดิกส์ ไม่ว่าคุณจะรวมครอบครัวกับชาวสวีเดน ชาวเดนมาร์ก ชาวไอซ์แลนด์ หรือว่าชาวฟินแลนด์ก็ตาม และคุณพำนักอาศัยอยู่ในนอร์เวย์ครบ 3 ปีแล้ว คุณก็สามารถยื่นขอใบอนุญาตพำนักอาศัยถาวรได้ค่ะ เว็บไซต์ที่เราใช้อ้างอิงนะคะ ก็คือเว็บ UDI อันนี้เลย ถ้าเพื่อนๆจะไปค้นหาข้อมูลก็พิมพ์ตามนี้ไปได้เลยนะคะ ระยะเวลาในการพำนักอาศัยในประเทศนอร์เวย์ไม่ว่าจะ 3 ปีหรือ 5 ปีก็ตาม อันนี้เป็นแค่เงื่อนไขส่วนหนึ่ง ยังมีเงื่อนไขอีกหลายหัวข้อนะคะ ที่เราจะต้องเก็บให้ครบถ้าเราจะต้องขอใบอนุญาตพำนักอาศัยถาวร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนภาษานอร์เวย์ การเรียนสังคม การสอบให้ผ่าน หรือรายได้ก็ตาม เราจะมาพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และพบกันใหม่ค่ะ